ก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับช่องฟูลุกนะครับ เป็นช่องที่จะสรรหาสิ่งต่างๆในโลกของอนิเมะมาจัดอันดับกัน แล้วหัวข้อในวันนี้ที่เราจะมาจัดอันดับกันก็คือ สิบห้า อันดับอนิเมะแนวทำอาหารที่เห็นแล้วต้องหิว และในการจัดอันดับครั้งนี้เกิดขึ้นจากความคิดเห็นโดยส่วนตัว ถ้าเกิดมีอนิเมะแนวทำอาหารที่คุณชื่นชอบแล้วล่ะก็ก็อย่าลืมกระทืบไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย เอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับที่ สิบห้า สูตรลักซินเดอเรลล่า เย่เจียเหยาสาวน้อยอัจฉริยะด้านการทำอาหารที่เพิ่งได้รับรางวัลมาหมาดๆเธอกำลังปรุงอาหารอยู่ในห้องครัว โดยเอกลักษณ์ในการทำอาหารของเธอก็คือ การใช้สูตรอาหารจีนโบราณ มาประยุกต์เข้ากับอาหารปัจจุบัน แต่เมื่อเธอได้ชิมซุปก็เกิดอาการแปลกไป เพราะกรรมวิธีที่ผิดพลาดเล็กน้อยทำให้ร่างกายของเธอโดนพิษจากปลาปักเป้าเข้าไป และภาพก็ตัดไปในอีกโลกหนึ่ง เย่เจี้ยเหยาตื่นขึ้นมาในร่างของคุณหนูตระกูลหนึ่ง และในระหว่างการเดินทางไปสู่งานแต่งเธอก็ถูกโจรปล้น และลักพาตัวไปในค่ายวายุดำ และที่นั่นเธอก็ได้พบกับเซี่ยฉุนวี่ อันดับที่ สิบสี่ แชมเปี้ยนขนมปังสูตรดังเขย่าโลก เรื่องราวของอาซุมะคาซุมะเด็กผู้มีหัตตะวัน ความสามารถในการหมักโดขนมปังให้ขึ้นรูปได้เร็ว ที่มีความฝันอยากจะเผยแพร่เจปัง ขนมปังเอกลักษณ์เฉพาะญี่ปุ่น เขาได้สร้างสรรค์เจปังได้มากถึง ห้าสิบห้า แบบ เมื่ออายุ สิบหก ปี เขาก็ได้รับโอกาสครั้งใหญ่โดยการไปสอบคัดเลือกเข้าเป็นพนักงานของร้านแพนตาเซีย และก็ได้เป็นพนักงานของร้านแพนตาเซียสาขามินามิโตเกียว พร้อมกับคาวาจิเคียวสุเกะ โดยมีมัตสึชิโร่เคนผู้จัดการร้านและก็อาซึสะงาวะทัสึกิโนะพนักงานร้านและเป็นหลานสาวทายาทของเจ้าของกลุ่มบริษัทแพนตาเซีย นอกจากอาซุมะจะต้องทำตามความฝันของตนเองให้เป็นจริงแล้ว เขาและเพื่อนฝูงจะต้องเผชิญกับการคุกคามของแซงปีแอร์ร้านขนมปังคู่แข่ง ซึ่งหวังจะฮุบกิจการของแพนตาเซียให้จงได้อันดับที่ สิบสาม สงครามข้าวกล่องครึ่งราคา เป็นเรื่องราวของพระเอกชื่อซาโตโย นักเรียนมัธยมปลายธรรมดาที่ย้ายมาอยู่หอโรงเรียน เขาต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายโดยการรอซื้อข้าวกล่องลดครึ่งราคาตอนซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ปิด เมื่อเขามาถึงและกำลังจะยื่นมือไปหยิบเท่านั้นแหละ ก็เกิดโดนยำจนเกิดอาการหมดสติสลบลงไป แล้วพอฟื้นขึ้นมาก็มาอยู่ที่โรงพยาบาล และแล้วยังจำเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ได้ วันต่อมาเขาจึงได้รู้ความจริงว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขาไปนั้นเป็นสมรภูมิของเหล่านักสู้ที่มาเพื่อแย่งชิงข้าวกล่องลดครึ่งราคา อันดับที่ สิบสอง เส้นทางฝันของสาวน้อยขนมหวาน อามาโนะอิจิโกะสาวน้อยชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองอายุ สิบสี่ ปี ธรรมดาธรรมดาที่มีนิสัยซุ่มซ่ามเงอะงะและไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเลย นอกจากความสามารถการชิมรสขนมหวาน วันหนึ่งเมื่อเธอได้ไปเทศกาลขนมหวานจึงได้พบกับอองลีลูคัส ปาติซิเย่หนุ่มที่ยอมรับในความเป็นเลิศในการชิมรสชาติของเธอ จึงชักชวนเธอให้ไปเข้าโรงเรียนเซนต์มารี โรงเรียนสอนทำขนมหวาน ซึ่งสร้างปาติซิเย่และปาติซิแอชั้นนำมากมาย และเป็นโรงเรียนที่อามาโนะมิจิโกะคุณย่าของอิจิโกะเคยเรียน ซึ่งเมื่ออิจิโกะย้ายมายังเซนต์มารีแรกๆ เธอยังปรับตัวไม่ค่อยได้กับการทำขนม แต่สุดท้ายได้รับการช่วยเหลือจากสามเจ้าชายขนมหวาน และเหล่าภูตขนมหวานทำให้เธอมีความเชื่อมั่นและมีฝีมือในการสร้างสรรค์ขนมต่างๆมากขึ้น จนอิจิโกะสามารถเข้าร่วมการแข่งขันการทำขนมของโรงเรียนเค้กกลางปีได้สำเร็จ อันดับที่ สิบเอ็ด สาววัยใสหัวใจนักชิม เป็นเรื่องราวของสาวน้อยมัธยมชื่อว่ามาจิโกะ ซึ่งเมื่อก่อนเธอได้อาศัยอยู่กับคุณยายแค่สองคน เพราะพ่อแม่ของเธอต้องทำงานอยู่ต่างประเทศ แต่คุณยายของเธอก็ได้เสียชีวิตลงทำให้เธอต้องอยู่เพียงลำพังคนเดียว แต่เธอมีความชอบทำอาหารเป็นอย่างมาก เพราะคุณยายได้สอนเอาไว้ และเธอก็สามารถหาเพื่อนด้วยฝีมือการทำอาหารขั้นเทพของเธอ อันดับที่ สิบ เมนูวันนี้ของบ้านเอมิยะ หลังจากเมืองฟูยุกิว่างเว้นจากการต่อสู้ เอมิยะชิโร่พระเอกก็ได้ฤกษ์งามยามดีเข้าครัวซะเลย แสดงฝีมือสุดยอดการทำอาหารให้ผองเพื่อนได้อร่อยกัน แล้วก็ต้องมาติดตามกันว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้แม้แต่เหล่าเซอร์แวนยังติดใจ อันดับที่ เก้า เมนูกลุ่นอุ่นไอรัก เรื่องราวของครูหนุ่มอย่างอินุสึกะโคเฮ ที่เสียภรรยาไปและต้องดูแลซึมุกิลูกสาวของเขาด้วยตัวคนเดียว ซึ่งการเป็นครูและพ่อไปพร้อมๆกันโดยไม่มีใครช่วยเหลือดูแลลูก ทำให้ค่อนข้างลำบากหลายอย่าง ทั้งงานบ้านรวมไปถึงเรื่องอาหารการกินของลูกสาว เขารู้สึกเจ็บปวดใจที่ต้องให้ลูกสาวที่กำลังเติบโตต้องกินข้าวกล่องทุกวัน เพราะเขาไม่มีความสามารถในด้านการทำอาหารเลย จนวันหนึ่งเขาได้พบกับอิดะโคโตริเด็กสาวมัธยมปลายที่เทศกาลชมดอกไม้โดยบังเอิญ เธอได้ให้นามบัตรร้านอาหารกับเขา ซึ่งวันหนึ่งเขาได้ตัดสินใจมาที่ร้าน และได้เริ่มฝึกทำอาหารกับโคโตริเพื่อลูกสาว แม้เป็นการทำอาหารที่ดูทุลักทุเลแต่ก็มีความอบอุ่นและตั้งใจ อันดับที่ แปด ยอดกุ๊กแดนมังกร ประเทศจีนในศตวรรษที่ สิบเก้า พ่อครัวหนุ่มหลิวเหมาซิงได้สอบผ่านการสอบกุ๊กยอดเยี่ยม ซึ่งถือเป็นจุดสูงสุดของสายอาชีพพ่อครัวในประเทศจีน และได้กลายเป็นยอดกุ๊กอันดับหนึ่งที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ภายใต้ข้อเสนอแนะของท่านอาจารย์โจหยู เพื่อที่จะขยายวิสัยทัศน์ของพ่อครัวอาเหมากับเพื่อนที่ชื่อว่าชิโร่และก็โจเหมยลี่ได้เดินทางไปทั่วภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ต่อมาเขากลับไปที่ภัตตาคารหยางเชวียนในกวางโจวและตัดสินใจจะต่อสู้กับกลุ่มองค์กรอาหารใต้ดิน อันดับที่ เจ็ด เกิดใหม่ทั้งทีขอสร้างอาณาจักรด้วยขนมหวาน เป็นเรื่องราวของเชฟทำขนมหวานผู้มีอนาคตไกลแต่ดันได้มาเกิดใหม่ในต่างโลก และได้กลายเป็นลูกชายของผู้ครองที่ดินที่ยากจน และนามของเด็กผู้ชายคนนี้ก็กลายเป็นผู้ครองที่ดินรุ่นต่อไปนั่นก็คือเพสลี่ หรืออดีตเชฟทำขนมหวานนั่นเอง แต่นี่ไม่ใช่อุปสรรคในการเป็นเชฟทำขนมหวานของเขา ถึงแม้โลกที่มาเกิดใหม่นี้จะไม่ใช่โลกที่เขารู้จักก็ตาม แต่ก็ถือว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่จะทำตามความฝันให้สำเร็จ เพสลี่จึงตั้งเป้าหมายไว้ว่าเขาจะสร้างรอยยิ้มของทุกคนด้วยขนมหวาน และสร้างอาณาจักรที่เปี่ยมไปด้วยความสุขขึ้นมาให้ได้ อันดับที่ หก ร้านอาหารต่างโลก ใจกลางกรุงโตเกียวที่แสนวุ่นวายได้มีร้านอาหารหนึ่งที่ตั้งอยู่ ภายในร้านตกแต่งด้วยกลิ่นอายของศิลปะ และเสิร์ฟอาหารแบบตะวันตก ที่ซึ่งมีรสชาติหอมอร่อย จนถ้าใครได้กินแล้วจะต้องติดใจและอยากกลับมารับประทานที่นี่ใหม่อีกครั้ง ร้านอาหารแห่งนี้เปิดมามากกว่า ห้าสิบ ปี จนได้รับความนิยมจากเหล่าคนทำงานละแวกนั้น ต่างมาใช้บริการกันไม่ขาดสาย ตัวร้านจะให้บริการสำหรับลูกค้าตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์และจะปิดในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ซึ่งเกิดเป็นคำถามสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการว่าทำไมต้องปิดวันหยุดด้วย ซึ่งวันหยุดควรเป็นวันที่จะขายดีไม่ใช่หรอ แน่นอนว่าร้านอาหารจะขายดีเป็นพิเศษในช่วงวันหยุดอยู่แล้ว แต่ถ้าว่าร้านอาหารเนโกยะจะเปิดให้บริการในวันหยุดเฉพาะลูกค้าที่พิเศษเท่านั้น ซึ่งก็คือเหล่าลูกค้าที่เดินทางมาจากต่างโลกที่ซึ่งมุ่งหวังเพื่อมากินอาหารฝีมือของ master เจ้าของร้าน ที่ทุกอย่างถูกรังสรรค์ออกมาได้อย่างลงตัว จนลูกค้าต่างโลกมาใช้บริการกันอย่างไม่ขาดสาย และแต่ละคนก็จะมีเมนูเฉพาะที่พวกเขาชอบอยู่เสมอ จนถูกขนานนามชื่อว่าร้านอาหารต่างโลก อันดับที่ ห้า พ่อบ้านสุดเก๋า เรื่องราวของทัตสึยากุซ่าระดับตำนานที่ใครๆก็กลัว และไม่ว่าจะเจออริคนไหนโหดเท่าไหร่เขาก็สามารถเอาชนะโค่นล้มศัตรูได้จนหมด จนได้รับขนานนามว่าทัตสึคนอมตะ แต่แล้วเขาก็หายไปจากวงการ หายตัวลึกลับแบบไม่มีใครรู้ บางก็ว่าถูกอุ้มบ้างก็ลือว่าถูกจับ แต่จริงๆแล้วสาเหตุที่เขาหายไปนั้นก็เพราะเขาแต่งงานกับสาวสวยที่มุ่งมั่นกับการทำงานเอามากๆ ทัตสึเลือกที่จะวางมือเพื่อปกป้องสิ่งสำคัญของเขา เพื่อดูแลและสนับสนุนภรรยาของเขา เขาจึงหยุดใช้ความรุนแรงและหันมาเป็นพ่อบ้าน full-time แต่ถึงจะวางมือไปแล้วแล้วก็มาเป็นพ่อบ้าน แต่ความเก๋ากับความ cool ของเขานั้นมันก็ไม่ได้หายไปไหนเลยอันดับที่ สี่ สูตรลับตำรับ dungeon โลกแฟนตาซีที่ผู้คนในโลกนี้ต่างพากันเข้า dungeon เพื่อหาเงินกัน พระเอกได้พาปาร์ตี้ที่ได้ไปต่อสู้กับมังกร แต่เกิดหิวมากจนไม่มีสมาธิต่อสู้ทำให้น้องสาวของพระเอกถูกมังกรกินเข้าไป พระเอกที่ถูกเวทมนต์ของน้องสาวทำให้ได้ออกมาจาก dungeon แต่เขาต้องกลับไปช่วยน้องสาวของเขา แต่ตัวของเขานั้นกลับไม่มีเงินพอที่จะซื้ออาหารเข้าไปใน dungeon เขาจึงมีความคิดที่จะทำอาหารจาก monster ใน dungeon จึงได้เกิดเป็นเรื่องราวสูตรลับตำรับ dungeon อันดับที่ สาม skill สุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก มุโคดะซึโยชิอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีได้ถูกอัญเชิญมาเป็นผู้กล้าในต่างโลก แต่เขาก็ปฏิเสธหน้าที่นั้นขอออกมาใช้ชีวิตที่เรียบง่าย และได้เรียนรู้ skill เฉพาะตัวของเขาคือเน็ตซูเปอร์เป็น skill ที่สามารถซื้ออาหารจากโลกเดิมของเขาได้ เพราะ skill นี้ทำให้เขาได้พบกับเฟล สัตว์ในตำนานที่ลือกันว่า เคยถล่มประเทศมาแล้ว และซุยสลามตัวน้อยที่อยากจะเป็นอสูรรับใช้ มุโคดะซึโยชิถูกอัญเชิญมาโดยอาณาจักรเลเซเฮลให้มาช่วยกำจัดจอมมาร แต่ตัวของเขานั้นไม่มีความสามารถเหมือนคนอื่นๆที่ถูกอัญเชิญมา จึงทำให้เขาไม่ได้รับการตอบรับเป็นผู้กล้า ก็เลยออกมาใช้ชีวิตเรียบง่าย และปกปิดว่าเขานั้นคือผู้กล้าที่ถูกอัญเชิญมา ซึ่งตัวเขาที่มี skill เน็ตซูเปอร์เพราะ skill นี้ทำให้เขาสามารถนำสินค้าในเน็ตซูเปอร์ของญี่ปุ่นมายังต่างโลกเพื่อทำอาหารได้นั่นเอง อันดับที่สอง โทริโกะ เรื่องราวเกิดขึ้นในยุคแห่งกลูเม่หรือยุคแห่งการแสวงหารสชาติที่เหล่านักล่าอาหารต่างออกมาตามล่าวัตถุดิบแปลกใหม่ที่ไม่เคยมีใครได้ลิ้มรสมาก่อน โทริโกะเองก็เป็นนักล่าอาหารอัจฉริยะและมากด้วยความสามารถ เขาออกตามล่าหาวัตถุดิบแปลกใหม่เพื่อมาทำเมนู full course ของเขาให้สมบูรณ์แบบ ซึ่งแน่นอนว่าวัตถุดิบที่เขาหามาได้นั้นล้วนแต่ไม่ธรรมดาทั้งสิ้น แต่ก็ยึดถือคติว่าไม่ฆ่าสิ่งที่ตัวเองไม่อยากกิน การเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ เพื่อตามล่าหาวัตถุดิบจึงเริ่มต้นขึ้น อันดับที่หนึ่ง ยอดนักปรุงโซมะ ยูคิฮิระโซมะหนุ่มนักเรียนมัธยมปลายที่ชื่นชอบการทำอาหารมากๆ เขามักจะเป็นลูกมือในร้านอาหารของพ่อของเขา แต่แล้วพอพ่อของเขาได้ตัดสินใจกลับไปทำงานในภัตตาคาร ร้านอาหารจึงต้องถูกปิด และพ่อของเขาก็ส่งเขาไปยังโรงเรียนโทซึกิ โรงเรียนสอนทำอาหารที่ขึ้นชื่อเสียงเรียงความโหดและความเคร่งครัด และเพราะการนี้เองจึงทำให้มีอัตราเด็กจบจากโรงเรียนนี้น้อยมาก เพื่อให้พ่อยอมรับในความสามารถของเขา เขาจึงตั้งเป้าเป็นที่หนึ่งของโรงเรียน แต่นั่นมันก็ยากมากๆเลยนะ เพราะโรงเรียนนี้มีแต่คนที่หมายมั่นจะเป็นที่หนึ่งในเรื่องการทำอาหารให้ได้ แน่นอนว่าบททดสอบแรกของโซมะก็คือการพัฒนาการทำอาหารที่ทุกคนยอมรับ เพื่อพิสูจน์ว่าแม้จะเป็นร้านอาหารข้างทางก็สามารถปรุงอาหารให้ออกมาอร่อยได้ไม่แพ้ภัตตาคารหรูเลยก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สิบห้า อันดับอนิเมะแนวทำอาหารที่เห็นแล้วต้องหิว และในการจัดอันดับครั้งนี้เกิดขึ้นจากความคิดเห็นด้วยส่วนตัว ถ้าเกิดมีอนิเมะแนวทำอาหารที่คุณชื่นชอบแล้วก็ก็อย่าลืมกดไลค์กระทืบไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องฟูลุขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ